สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Maser Gamer คนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้เนี่ยเรามาอยู่ใน My Hero Academia กันอีกครั้ง ซึ่งวันนี้เนี่ยคือมีตัวละครเข้ามาใหม่ จริงๆเข้ามาถึง 2 ตัวแล้วนะครับ ที่เข้ามาใหม่ก็คือมีฮอคนะครับผม ซึ่งผมอ่ะข้ามไปนะ เพราะว่าด้วยความที่ตอนนั้นอ่ะคือผมแบบยังไม่มีเงินไง ผมก็เลยยังไม่ได้เติมนะครับ แต่ว่าตอนนี้ครับน้องๆเห็นไหม ผมมีทองดองเอาไว้นะครับผมเติมอัดเข้าไปอีกนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ทั้งหมด 120,000 นั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มหาตัวใหม่ ตัวใหม่ที่เราต้องการที่จะสุ่มหานั่นก็คือเจ้าตัวนี้ครับผม เราไปดูกันครับ นี่ครับผมเจ้า DABI นั่นเองนะครับผม ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับผมเขาบอกว่าเก่งมากๆในการลงดันนั่นเอง ซึ่งผมเนี่ยสายลงดันอยู่แล้วผมชิวๆนะแบบลงดันเก่งกับมอนอะไรพวกเนี้ยอาจจะได้เอาไปแบกน้องๆในแบบเอเจนซี่ได้ ผมคิดว่าตัวนี้เป็นตัวที่ผมคิดว่าผมน่าจะปั้น แต่ว่าอาจจะไม่ได้ปั้นสุดเหมือนเจ้า SSS บวกตัวแรกของเรา ผมอาจจะไม่ได้ปั้นขนาดนั้นนะครับน้องๆ แต่ว่าวันนี้เนี่ยของมันต้องมีนะฮะผมบอกเลยว่าของมันต้องมี ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะซื้อให้หมดเลย ผมจัดไปเลยดีกว่านี่ครับซื้อมาเลย 99 ใบ นี่ได้มาแล้ว 99 ใบ แล้วก็จัดอีก 99 ใบ ตอนนี้เท่ากับว่าเรามี 200 ใบเลยใช่ไหมไปอีกครับผม 300 ใบ 300 ใบไปชิวๆมา 300 ใบชิวๆ300 ใบเราต้องซื้อเพิ่มอีก 3 ใบนะครับให้ครบ 300 มาดูกันนะครับผมน้องๆ เรามาพิมพ์ทายกันใต้คลิปดีกว่าว่า 300 ใบพี่เจเนี่ยจะเปิดได้DABIกี่ตัว แต่ถ้าเกิดเราดูที่การันตีนะครับผม ถ้าเกิดเราดูที่การันตี 100 ครั้ง 100 ใบเราจะได้ตัวหนึ่งแน่นอนนะครับ เท่ากับว่าคลิปนี้เนี่ย 300 ใบคือการันตีเราได้แน่นอน 3 ตัว แต่ว่ามาดูดีกว่าว่าเราจะดวงดีกว่าการันตีหรือเปล่า เราอาจจะได้หลุดเลทได้มา 5 ตัวหรือ 6 ตัวอะไรเงี้ยเราก็ไม่อาจรู้ได้เนาะ ก็คลิปนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมเติมไปเยอะมากนะครับ สักประมาณ 80,000 กว่าได้
80,000 กว่าได้
ก็ถ้าเกิดใครที่อยากให้กำลังใจพี่เจก็ please นะครับผม please กดไลค์กด subscribe กดแชร์นะหน้าหมาแตกนะครับ กดให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ หรือว่าถ้าเกิดใครที่แบบไม่ได้โดเนทหรือว่าไม่อะไรให้ผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมโอเคนะครับ เพียงแค่น้องๆเนี่ยกดไลค์กดแชร์อะไรให้แค่นี้คือเป็นการสนับสนุนพี่แบบง่ายๆแล้วครับมาเพื่อไม่เป็นการรอช้าครับ DABI ครับผม1 10 ใบแรกไปปึ๊บปั๊บเราไปแบบว่องไวเลยนะเราไปแบบว่องไวแสงเลยนะ ข้ามไปเลยครับผมไม่แคร์ครับ เพราะว่าเราแบบเปิดแบบสุลต่าน วาดวงแหวนเวทไปเรียบร้อยวงแหวนเวทไม่ช่วยอะไร น้องๆเฮ้อยังไม่มา มันก็ไม่ได้มาง่ายขนาดนั้นหรือเปล่ามันเป็นตัวละครแลเนาะเฮ้อโอ้โห ตอนนี้คือผ่านไปในระยะเวลาอันสั้นนะครับ40 ใบละ40 ใบก็ยังไม่มา ผมว่ามีความรู้สึกอันเนี้ยมาชัวร์นั่นไง ความรู้สึกผมมันไม่เคยผิดพลาดอะครับน้องๆ เฮ้ย มาครับ 50 ใบครับ DABI ไฟสีฟ้า
出す。
ไฟสีฟ้าของเขา <laughs> ในที่สุดก็มาประดับที่ ID ของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆมาครับ DABI ครับไปต่อครับผม DABI ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น DABI ลูกพ่อ300 ใบ300 ใบ3ตัวไม่เอานะขอสักแบบ 5-6 ตัวไปชิวๆโอ้โห DABI DABI ลูกพ่อมาหน่อยเด้อมาหน่อยเด้อวาดวงแหวนเวทไปอีกรอบ คือไอ้สายฟ้าเนี่ยผมได้เป็น SSS บวกแล้วไง โอเคแต่ไม่เป็นไรครับเราเปิดนี่เราก็เอาไว้ทำ SSS บวกตัวอื่นด้วยนะครับผมมันก็ไม่ได้แย่หรือเปล่ามันก็ไม่ได้แย่นะ ไปด้วยความว่องไวเลยนะครับน้องๆเราจะไม่แบบลีลาเราจะไม่ล็อกแลกไม่เซ็ตไม่ซิกกระแดกไม่ซิกกระโดยทั้งนั้นแหละ โอเค ไปต่อแบบยิงยาววาดวงแหวนเวท เดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว โอ้โห อีดะไออีดะนี่มาบ่อยอยู่นะ มาครับลองเขียนตัว J ดิ โอ้โหตัว J ไม่ช่วยอะไรตัว J ไม่ช่วยอะไรโอ้ได้มิโนรุอ่ะได้มิดมิโนรุอ่ะ ตอนนี้70แล้วนะครับผมใกล้การันตีตัวที่2แล้ว <laughs> ใกล้การันตีตัวที่2แล้วโอ้โห ตัวที่2สงสัยจะคารันทีนะผมว่าตัวเนี้ยโอเค ไม่ต้องไปเขียนอะไรเยอะ โอ้ยได้ตัวใหม่โอเคได้ตัวใหม่ก็เอามาปั้นนะครับผมอันนี้รอบนี้น่าจะการันตีป่ะ โอเคครับผมอันนี้ก็ไม่ผิดคาดเท่าไหร่นะฮะเพราะว่ามันการันตียังไงล่ะตัวที่2ครับผมตัวที่2ได้มาแล้วไปครับตัวที่3จะได้หรือเปล่าครับเหลืออีก150ใบ เหลืออีก150ใบดวงครับไหว้แล้วครับดวงครับผมดวงทั้งหมดของปีนี้ช่วยมาลงในคลิปนี้ทีนะครับผม คือDABIอ่ะคือผมชอบคือผมไม่ได้แบบอย่างอื่นเลยนะผมชอบที่ตัวมันดูเท่นะครับผม คือดูมันแบบคือมันมีความแบบเคร่งขรึมอ่ะถ้าดูเข้าไปในหน้ามันเห็นไหม มันดูแบบสายตามันมีความเย็นชาคือมันใช้ไฟก็จริงนะแต่ว่าสายตามันดูแบบมีความเยือกเย็นมันมีความแบบเลือดเย็นอ่ะผมชอบอ่ะโอ้โหไม่มาไม่มาไม่เป็นไรชิวๆตอนนี้ครับ30แล้วครับผม ตอนนี้มาแค่2เฮ้ยมาแล้วครับตัวที่3มาแล้วครับตัวที่3ครับDABIของผมอุ้ย ตัวที่3ผมได้มาแล้วโอ้ my god โอเค ไปต่อครับผมยังเหลืออีก110ใบเท่ากับว่าคลิปนี้การันตีแน่นอน4ตัวป่ะ เฮ้ย4ตัวนี่ไงตัวที่4มาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย Oh my god Are you kidding me man คุณพระเจ้าช่วยลูกด้วยนี่ผมไม่ได้ฝันไหมใช่ไหม โอเค ผมไม่ได้ฝัน นี่คือเรื่องจริงนะครับ นี่คือเรื่องจริงครับ เท่ากับว่าผมได้มากี่ตัวแล้ววะผมไม่ได้นับเลยเนี่ย5ตัวแล้วป่ะผมเหลืออีก100ใบผมได้เพิ่มอีกตัวหนึ่งเอาแล้ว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 ไปต่อเดี๋ยวครับจานได้เพิ่มอีกตัวหนึ่ง หุย นี่เอาจริงนะผมเล่นเกมนี่มานี่เป็นครั้งแรกที่ผมเปิดได้ ไอตัวทองอ่ะไอตัวพวกการันตีอ่ะ2ตัวในครั้งเดียวอ่ะ เป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมเพิ่งได้แบบเนี้ย เฮ้ยหรือว่า DABI มันอยากจะเป็น SSS บวกเนาะ DABI ลูกพ่อลูกแค่พูดมาว่าลูกอยากมาอยู่กับพ่อเป็น SSS บวกเดี๋ยวพ่อจัดให้แบบเบิ่มๆเลยลูก โอ้โหลูกมาบ่อยขนาดนี้คือ ลูกแบบนะสนใจใช่ไหมสนใจที่จะมาเป็นลูกพ่อใช่ไหม หรือว่า DABI มันอยากจะเป็นลูกรักผมอะ ผมว่าเป็นไปได้อยู่นะ โอเคแต่ผมคิดว่ามันน่าจะออกอีกแค่ตัวเดียวเท่านั้นแหละเพราะว่ามันออกมา2ตัวแล้วเมื่อกี้ ถ้ามันออกมาอีกมันก็จะเวอร์ไปเป้า <laughs> เขียนชื่อตัวเองครับ J โอเค โอเคก็ยังไม่ออกเปล่ามันจะออกอีกมันก็จะเวอร์ไปขออีกตัวเดียวก็พอเนาะ ซึม โอเคผมว่าวันเนี้ยน่าจะมีตัวที่เป็นพวก SSS บวกหลายตัวนะครับเพราะว่าผมเนี่ยหลายๆตัวเนี่ยเริ่มใกล้ที่จะเป็น SSS บวกแล้วครั้งสุดท้ายครับผมครั้งนี้มาแน่นอนครับเพราะว่ามันเป็นการันตียังไงล่ะ2ตัวไปขำๆไป2ตัวไป มันจะเวอร์ไปเปล่ามันจะเวอร์ไปเปล่า โอเคก็มาประมาณนี้ก็ถือว่าก็ตามคาดอะเนาะก็ตามคาดแล้วก็เอ้ยผมสุ่มการ์ดด้วยเลยดีกว่าเนาะเพราะว่ามันอาจจะต้องใช้การ์ดอะ มันก็ต้องใช้การ์ดหรือเปล่าเพราะว่ามัน ตัวละครมันแบบมันจะต้องเก่งขึ้นอะเพราะว่าเราได้ตัวมันมาเยอะใช่ไหมการ์ดเราก็ต้องเยอะตามด้วยโอเคผมหาการ์ดให้ DABI เลยแล้วกันนะครับผมอาจจะไม่ได้หาแบบหลายใบขนาดนั้นอาจจะหาอย่างละใบนะฮะ DABI คือถ้าลูกมาเยอะขนาดเนี้ยลูกก็ต้องมาอยู่กับพ่อแล้วไหม การ์ดอะการ์ดมันต้องมาแล้วไหมลูก โอเค ได้มาแล้วครับผมการ์ดเฉพาะใบแรกครับผมอ่ะเดี๋ยวเราหาการ์ดเฉพาะอีกใบหนึ่งนะผมจะหาแค่อย่างละใบก็พอนะครับผมมันน่าจะ boost damage ของ DABI ได้แบบมหาศาลมากยิ่งขึ้นนะผมคิดว่านะผมจะได้แบบเอาไปแบก เอเจนซี่น้องๆทุกคนได้เวลาที่ใครกดเจอผมเนี่ยจะได้แบบเอา DABI ไปแบกได้ โอเคเดี๋ยวหาอีกแค่ใบหนึ่งก็พอนะครับคลิปนี้ โอ้โห เฮ้ยดวงแม่งยังมาเลยว่ะหรือว่าผมอยู่สิงคโปร์แล้วดวงผมดีนะเฮ้ยมาอีกแล้วขออีกใบหนึ่งขออีกใบหนึ่งอย่าซ้ำโอเคไม่ซ้ำสวย ไม่ซ้ำก็ถือว่าโอเค มาครับผมน้องๆ เราไปดู DABI กันหน่อยสิ DABI ลูกพ่อนี่ไงครับผม DABI ครับ
今はDABIで通してる。
จากนั้นนะครับผมเดี๋ยวเราใส่การ์ดก่อนเลยครับการ์ดเฉพาะนะ ใส่การ์ดของตัวเองครับมันก็จะเก่งถ้าเราใส่การ์ดของตัวเองสวมใส่เข้าไปจากนั้นเรามากดตรงนี้ด้วยนะครับสะสมเนี่ย ถ้าเรากดตรงสะสมปุ๊บเราสามารถได้ stat เพิ่มเติมขึ้นอีกนะสำหรับ ID ของเราเฮ้ยเดี๋ยวนะ ID ผมพลัง1 ล้านแล้วเหรอ โอ้ได้ DABI มาคือพลังพุ่งไปเป็นล้านเลยว่ะก็เข้มเกินปุยมุ้ยโอเคจากนั้นผมก็ใส่การ์ดพวกอันนี้พวกโง่ๆก่อนนะครับเพื่อเพิ่มพลังให้เขา จากนั้นครับผมเดี๋ยวเราจะมาปั้นตัวละครกัน คือตอนแรกผมคิดว่าจะปั้นแบบเอาไว้ลงดันชิวๆแต่ว่ามันมาเยอะขนาดนี้มันก็ต้องจัดเต็มแล้วป่ะน้องๆ โอเค แต่อย่างอื่นนะครับผมขอมาตรงนี้ก่อนเลย ผมอยากจะรู้ว่าที่ผมได้ โอ้โห400กว่าเศษเลยเหรอ ถ้าผมกดไปเนี่ยผมจะได้เท่าไหร่วะ มาครับผม 400 กว่าเศษจากนั้นก็เป็น SS แล้ว เป็น SS แล้ว สามารถไปต่อได้ไหม สามารถไปต่อได้ไหม สามารถเป็น SSS ได้ไหม S 3ตัวได้หรือเปล่า โอ้ยเอาว่าเริ่มมีไฟที่มือน้องๆดูดิ เริ่มมีไฟที่มือแล้ว เริ่มมีไฟที่มือแล้ว มันดูมีพลังวังชา ไปต่ออีกอุ้ยเป็น SSS ได้ว่ะ เป็น SSS ได้ว่ะ โอ้โห โอ้โห ลูกรักคนใหม่เลยอย่างนี้ เฮ้ยผมชอบไอคอนมันดูดิ ไอคอนมันน่ารักมากอะเนี่ย มันน่าเอาไปตัดทำเป็นภาพปกคลิปอะมันน่ารักมากเลยอะโอ้โห มาครับผมมีไฟแล้วคราวนี้เริ่มมีสะเก็ดไฟลอยขึ้นมาแล้วครับผม ไปต่ออีกได้ปะไปต่อไม่ได้แล้วครับผม ถ้าเกิดจะเป็น SSS บวกเนี่ยอาจจะต้องรอคลิปหน้าหรือเปล่า เราก็ปลดล็อกความสามารถเลยครับผม โอเค โอ้โห โอ้ my god โอ้ my god จากนั้นเราก็เพิ่มค่ามิตรภาพให้น้องเขาหน่อยครับ
今はDABIで倒して
skill เขาจะได้แรงมากยิ่งขึ้นนะ
倒す時。
ต่อไปนะครับผมขอ up level ให้กับตัวละครก่อน เพราะว่าตอนนี้ตัวละครเวล10คือมันกระจอกงอกง่อยไปหน่อยนะฮะ up skill up level นะครับ เพื่อให้ตัวละครของเราเนี่ยแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ปั้น DABI เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ได้มาเป็น SSS นั่นเองนะครับผมไปดูกันเลยครับผม และตอนนี้ครับตัวละครของผมเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม
今はDABI で倒して。
ตอนนี้ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ว้าว มาแบบมาแรงแซงทางโค้งเลยครับ แซงอันดับหนึ่งขึ้นมาละ วันนี้ครับคือผมเนี่ยได้ปั้นพรสวรรค์แบบเต็มแล้วนะครับผมได้อัพทุกทางเรียบร้อยแล้วก็
今はDABI で倒して。今は
ชิปนะครับ คือต้องบอกว่าชิปผมยังไม่ได้หาเอาไว้นะฮะ ก็ถือว่าเดี๋ยวผมจะไปหาตามหลังแล้วกัน ถ้าเกิดอัปเกรดชิปขึ้นไปอีกเนี่ย ผมคิดว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยน่าจะยิ่งเก่งขึ้นมากยิ่งขึ้นนะครับผมสำหรับ
今はDABI。
skill เนี่ยก็อัพไปเต็มเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ยกเว้นนี่ครับไอ้2 skill ข้างบนก็คือเป็น SSS บวก ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ทำให้มันเป็น SSS บวก แต่ว่าดูทรงแล้วผมคิดว่าผมน่าจะพยายามทำให้ได้แล้วกันนะครับผมสำหรับตัวนี้มาโอเคเดี๋ยวผมขอย้ายการ์ดก่อนนะเดี๋ยวผมขอยืมการ์ดจากไอตัวหลักของเรามาใส่ในตัว DABI ก่อนนะครับมาดูกันดีกว่านะครับว่าหลังจากที่เราใส่ full card แล้วเนี่ย full card ที่พร้อมที่จะลงดันแล้วเนี่ย damage พลังรวมของเจ้า DABI เนี่ยพลังจะเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผม ใส่การ์ดตัวเอง2ใบนะแล้วก็2ใบล่างเนี่ยผมจะใส่เป็น2ใบนี้นะครับผมเป็น Game Start นะครับกับ Monster ไร้ที่ติ ซึ่ง2ใบนี้เนี่ยผมคิดว่ามันค่อนข้างเหมาะกับการเอาไปลงดันนะเดี๋ยวผมขออัปเกรด2ใบนี้ก่อนโอเคให้มันเป็นเวล20ทั้ง2ใบนะครับผมจะได้เพิ่ม stat เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวละครของเรามากยิ่งขึ้นนั่นเอง พลังตอนนี้เท่าไหร่ครับพลัง
今は DABI で倒して。
58,000ไม่เลวนะถือว่าไม่ได้แย่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเอาไปลองลงดันกันดีกว่านะครับว่า
今はDABI で倒して。
ลงไปจะไปแบกประเมินเอเจนซี่คนอื่นไหวหรือเปล่า โอเค ไปลองดูกันดีกว่า มาผมจะเอามาแบกเอเจนซี่ในด่านนี้แล้วกันนะครับ ด่าน 3 อ่ะ คือด่านเลเวล3คือด่านมันเลเวลค่อนข้างน้อยนะ ซึ่งตัวละครผมเนี่ยมันไหวอยู่แล้ว คือผมอยากจะไปลงด่านเลเวลสูงๆ แต่ว่าคือตอนนี้ไม่มีใครสร้างห้องเวลสูงๆเลยนะครับผม ซึ่งด่านที่ผมมีตอนนี้เนี่ยคือมันน่าจะด่านแบบ 18 20 แล้ว ซึ่งตัวละครพลังเนี่ยมันไม่ไหวแน่นอน คือตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยนะว่า skill มันทำอะไรบ้าง ผมจะปล่อย auto แล้วเรามาดูความเท่ของ skill แล้วก็มาดู damage ที่เราจะได้กันดีกว่านะครับว่ามันจะอหังการรามกรแค่ไหน มา ไปก่อนเลยลูกพ่อ มาครับ skill ไฟครับผมไปแล้วครับผมอุ้ย burn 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 เฮ้ยเดี๋ยวมันติดแบบโอ้โหมันติด burn ด้วยปะ มันติดเหมือนมันติด burn ด้วยนะฮะ โอ้ skill มันสวยอยู่นะ skill มันดูแบบ look good อยู่นะอุ้ยเดี๋ยว damage มันแบบมันบึ้มบั้มขนาดนี้เลยเหรอมึงเดินเหรอเพื่อนเดี๋ยวนะ นี่เองเดินเหรอ โอเค คือตัวมันเดินเหรอมันแบบมัน act อะไรขนาดนั้นน่ะนี่มันตัวละครที่ act ที่สุดหรือเปล่า โอเคครับโอ้โหแต่เหมือนมันต้องเข้าไปใกล้ชิดปะตัวเนี้ยอ๋อมันดูแบบเหมือนมันต้องแบบมันต้องเข้าไปใกล้ชิดศัตรูหน่อย ulti ครับผม โอมโอ้โหโคตร act เลยตัวละครมัน act อะไรขนาดนั้นมันน่ะดูดิกว่าจะเดินเข้าไปตีคนอื่นได้ มันเดินอ่ะมัน act อ่ะ โอ้โห เหมือนหล่อเหมือนหล่ออ่ะเดิน act อ่ะ โอ้โห ถ้าใครที่แบบว่า อ๋อแต่ว่ามันวิ่งปกติมันก็แบบมันก็วิ่งธรรมดานะแต่ว่า เหมือนเวลาที่มันต่อสู้มันจะ act นะครับผมแบบ มันจะแบบ act อะ โอ้โหเหมือนหล่อ เฮ้ยแต่ผมชอบ skill effect มันนะมันดูแบบมันเป็น AOE วงกว้างดิมันดูแบบ ถ้าเกิดมี monster เยอะๆนี่คือเรา easy เลยนะแบบ ผมว่า PVE ลงดันอะไรพวกนี้ผมว่าตัวนี้ตึงจัดเลยนะ แบบมันเคลียร์มอนค่อนข้างไวแล้วก็มันติดสถานะ burn ด้วยเพราะว่าดูดิเท่าที่ผมสังเกตอะ โอ้โหฆ่าได้มีการแบบทำทงทำท่าอีกไม่ยอมวิ่งไปสักที โอ้ act เกินสมกับที่เป็นตัวโกง อยู่ฝ่ายตัวร้ายนะตอนนี้ทำ damage ไป7ล้านนะครับผม คนเพื่อนเราเนี่ยยังทำ damage แค่ประมาณ1,300,000เองนะ ก็ damage ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว แล้วผมรอตีอย่างนี้เลย มันเหมือนมันทำ damage ระยะไม่ถึงกับไกลมากป่ะมันทำ damage ระยะแบบกลางๆนะฮะ โอเค ไปเพื่อนไปโชว์ศักยภาพหน่อย ซึมปล่อยไฟปุ๊บปล่อยไฟตรงข้างหน้าครับ แล้วก็ยังไง ulti เลยเหรอ ยังไม่ ulti ครับผม มาดูความ act หน่อย ulti ครับผมผมชอบการใช้ ulti ของมันมากเลยแม่ง act จัดเลยดูดิ skill เสร็จเดินหนีแบบหล่อๆเย็ดแค่เหมือนหล่อครับ มาทำแถวใกล้ๆผมนี่โดนเพื่อนตบหัวนะ แบบมึงจะ act ไปไหน ตัวละครที่ act ที่สุด นี่ครับเรียกมากระโดดถีบครับ damage 11 ล้านแล้วครับโอ้โห oh my god โห damage แบบมหาศาลงานสร้างมาก โอ้ยผมว่าปั้นตัวนี้เอาไว้แบก PVE นี่ผมว่าไม่แย่นะผมว่า แต่ก็ต้องมารอดูอีกทีนะครับผมว่ามันยังไงแต่ผมไม่ชอบแบบ movement มันตอนที่มันเดินอ่ะ คือมันดูแบบเดินแบบใจเย็นแบบ มันดูแบบแอคมันดูแบบทำอะไรช้าไปหมดแต่จริงๆมันแรงนะ แต่แบบแค่ความคิดของเราว่ามันเหมือนมันช้าแต่จริงๆมันเร็วอ้าวน้องงงละ มาครับผม เคลียร์มอนไวหรือเปล่าครับต้องมาดูนี่ไงไฟกระจายบูม12 ล้าน13 ล้านละตอนนี้ โอเค ยังไงทำอะไร อันนี้คือผมปล่อย auto เลยนะผมแค่หันมุมกล้องมาดูซ้ายดูขวาเฉยผมอยากรู้ว่าแบบ ใน AI ที่เขาเซตมาว่าแบบมันจะทำยังไงดูดิดูเดินดูเดินโอ้โหเหมือนล่อ กว่าจะเดินมาถึงเพื่อนแบบรีด damage ไปเท่าไหร่ละ ulti ไป ulti ไปแอคแอคไปหนุ่มแอคแอคไป ulti ไปเอาละครับได้เวลาโชว์แอค ulti ปุ้มปุ้ม โอ้โห โอ้โห เหมือนหล่อดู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  นี่ MVP ด้วย MVP ด้วย ชอบการแอคที่ผายเลยว่ะ damage ทำไป14 ล้านนะครับผม14 ล้านในชั้นนี้ผมว่ามันก็ยังไม่ได้สูงมากนะเพราะว่าตัวละครเรามันก็ไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นหมายถึงว่าผมยังไม่ได้ปั้นมันสุดขนาดนั้นนะฮะก็เดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามีโอกาสผมจะปั้นเป็น SSS บวกเนี่ยแล้วก็มาดูกันดีกว่านะครับว่ามันจะแบบเถื่อนขนาดไหนสำหรับวันนี้เนี่ยผมคงต้องลาทุกๆคนไปเพียงนี้ก่อนนะถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับแล้วสามารถโหลดเกมนี้มาเล่นกันได้นะครับมีให้โหลดทั้งใน iOS แล้วก็ Android นะครับผมก็เป็นเกมที่สนุกสนุกจะเล่นชิวๆก็ได้หรือว่าจะเป็นสายเปย์แบบผมก็ได้นะฮะสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปเพียงนี้ก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับผมมีลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับอย่าลืมมากดโหลดกันนะบ๊ายบาย See you.